สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกันในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ เรื่องโรงเรียนของฉัน หน่วยนี้เราจะเรียนทั้งหมดสามคาบค่ะ ผลการเรียนรู้ของหน่วยนี้ก็คือ นักเรียนปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียน เรียนรู้ในการแก้ปัญหาและการเสริมสร้างจิตสาธารณะค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูการปฏิบัติตนเป็นนักเรียนที่ดีของโรงเรียนต้องทำยังไงบ้าง เริ่มตั้งแต่การปฏิบัติตามกฎของโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งกาย ทรงผมนะคะ หรือกฎระเบียบอื่นๆที่โรงเรียนต้องการให้นักเรียนเนี่ยได้ปฏิบัติ เพื่อได้ยึดถือเป็นแนวทางเดียวกันนะคะ การอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ รุ่นน้องเคารพรุ่นพี่ อันนี้ถือเป็นวัฒนธรรมที่ควรจะปฏิบัติเป็นอย่างยิ่งนะคะ การไม่บูลลี่กันนะคะ การไม่ใส่ร้ายป้ายสี หรือสร้างความแตกแยกในโรงเรียนนะคะ รวมไปถึงการรู้จักการรอคอยค่ะ การเข้าแถวในการซื้ออาหาร ซื้อเครื่องดื่ม หรือการเข้าแถวในการซื้อของสหกรณ์นะคะ เมื่อนักเรียน มีนิสัยเหล่านี้ติดตัวไปเนี่ย เมื่อนักเรียนไปอยู่ในสังคมอื่นๆ สิ่งเหล่านี้ค่ะ ก็จะติดตัวนักเรียนไป และก็จะทำให้สังคมที่เราไปอยู่นั้น มันก็จะน่าอยู่ยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันในการทำสิ่งต่างๆ เช่น การทิ้งขยะนะคะ โรงเรียนก็จะมีถังขยะสีเหลือง ให้ทิ้งขยะรีไซเคิล สีเขียวทิ้งขยะเปียกหรือเศษอาหาร สีน้ำเงินก็จะทิ้งขยะทั่วๆไปนะคะ สีแดงก็จะทิ้งขยะที่เป็นอันตรายหรือขยะที่ติดเชื้อนั่นเอง อีกเรื่องหนึ่งนะคะ การร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน การช่วยเหลือผู้อื่น การแบ่งปันน้ำใจ การแนะนำ การช่วยเหลือเพื่อนนะคะ ในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิชาเรียนนะคะ หรือเรื่องอื่นๆที่เพื่อนเนี่ยเขาขอความช่วยเหลือจากเรา และเราสามารถที่จะช่วยเหลือแบ่งปันได้นะคะ การมีเมตตา การเห็นอกเห็นใจผู้อื่น สิ่งนี้ก็สำคัญมากๆนะคะ ก็อยากให้นักเรียนได้ปฏิบัติหรือว่าสร้างขึ้นในขณะที่นักเรียนยังเป็นนักเรียนยังอยู่ในโรงเรียนนะคะ ถือว่าเป็นการฝึกปฏิบัติเพื่อนักเรียนจะได้ไปสู่ สังคมอื่นๆเมื่อนักเรียนโตขึ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าเราพบเจอปัญหาอะไรในโรงเรียนของเรา ก็ไม่อยากให้นักเรียนนิ่งดูดาย อยากให้ทุกคนช่วยเหลือกัน อาจจะบอกคุณครู หรือบางสิ่งบางอย่างที่เราสามารถแก้ปัญหาเองได้ ก็อยากให้นักเรียนเนี่ยรู้จักคิดแล้วก็รู้จักแก้ปัญหาได้ด้วยตนเองนะคะ เพราะว่าโรงเรียนก็เป็นสังคมอีกสังคมหนึ่งที่ต่อจากบ้านของเรานะคะ เขาบอกว่าโรงเรียนก็คือบ้านหลังที่สอง เพราะฉะนั้นให้นักเรียนทุกคนเนี่ยรักโรงเรียนเหมือนกับที่นักเรียนรักบ้านของนักเรียนนะคะ ก็ฝากนักเรียนเอาไว้ด้วยสำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ ก็หวังว่านักเรียนทุกคนจะเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ